ให้ไปตอนนี้ก็บ่มีประโยชน์หยังเราต้องให้ตอนเขารับตอน
จะปาก
โอ๊ย
สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนค่ำๆตอนนี้ก็อยู่เทียงหน้าหญิงเจี๊ยบนี่แหละค่ะยางเลาะลงมาแถวกลางเดินนี่กะ
แล้วได้แล้วเม เอาเม
เก็บบักกะบกได้ค่ะสิมาพากินนะคะ
ไปที่นี่
วันนี้
สบายดีพี่น้อง
ไปเนี่ยข้างหลัง
มา น้องบิ๊กน้องบอยอุ้ยเอาน้ำมันสมสม
เอาจะไปดอกดอกป้าอีกแล้ว
อะสบายดีปลาลุงก่อนเร็วๆ
ไปเร็ว
สบายดีป้าลุงอุ๊ย
ฮักก็เล่นอันหมากไอตีหมากหน้าลงหลุมฮักก็แล้วกับเด็กๆพี่น้องแล้วก็ย่างลงมา อัน
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยยังไม่ทันได้นำเสนอซ้ำ พี่กระเตอร์
ๆเราไม่ตื่น
บอสเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ตื่น
โอ้ย
เบอร์ เอาลืมไปก่อนลืมไปก่อนพี่น้องลืมไปก่อนเอา
สมมุติบอก
สมมติสมมติว่ายังเกิดขึ้น
เมื่อนี้บ่าวหมิงกันนะบุกมาหาจนฮอด เทียงนะเจ๊เจี๊ยบพี่น้องเอ๋ยจักมาอีหยังหมายความว่าแนวใด
มาเผาผู้เช้าเลยเนาะ
แต่ว่าไปเทียงหน้าเพิ่นเนี่ยเพิ่นมีแนวให้อยู่ให้กินโน่นนี่นั่น แต่มาหาเจ๊เจี๊ยบน่ะได้กินแต่บักอันนี้แหละบ่มีแนวให้กินแล้วก็เจ๊สีสิพาบักกะบกนี่แหละสู้เพิ่นกินพี่น้องค่ะ
โอ้ยฉันก็มีแต่น้ำนี่แหละฉันบ่ได้ไปสิได้เนาะ
หาแนวมาใส่ลูก หาจอกห้างเด้อ
ก็บอกว่าดอกพี่น้องได้กินมักกะบกก็มีแห้งแล้วล่ะเดี๋ยวมาเห็นหน้าเจทีเจเจี๊ยบหนนะ
เจ้าน่ะมาอีหยังมื้อนี้ว่าวลี
ฮะก็มาคิดฮอดมาหาบ่ได้บ่นี่น่ะแต่คิดฮอดแต่ว่าจังมาหา
อุ้ย
โอ้มักกะบกพี่น้อง
มีสองแงม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่เห็นฉันซ้ำ
โอ้ย
อ้าว
เพิ่นไทยแต่เพิ่นเพิ่น
แกะลูกอ่ะ
ซ้ำ
เพิ่นบอกเพิ่นนั่งผู้เดียวเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
แกะแกะเออเอามา
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ที่ว่าคน
มาพบมาพบกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเท่าค่ะ ไม่สวยนะคะ แต่ไม่ว่างค่ะ
อ้าว
เอาพวกเธอมาอย่างอันนี้นะบอก
เธอ
เขาที่ผ้ามากระบกนี่นะ
เธอเพิ่นคือสิมานางแล้วนี่มานี่เร็วๆเธอฉีดวัคซีนแล้วสิมากลัวหมู่แล้วใด
เอา โอ๊ยตายแล้ว
มันสิติดหมู่
อ้าว
อ้ายฉันฉีดแล้วมาให้ฉันข่าวเท่าไหร่เธอเป็นบ้า
จับจับจับ เข้ามา
อ่ะเข้า
บอก เอา
เอาเธอฉีดวัคซีนมันบ่คือหมู่ไวๆ
เข้า
เบก
เข้าเข้าเข้า
เอาฉันฉีดแล้วพะ
เอาที่ไปที่มากลัวหมู่ฉันนั่นมันติดน้ำหมู่ได้เอา
เห็นบอกโอ้
อ้าวบ่ดีพี่น้อง
เอาพวกเธอไม่ได้ฉีดบอก
ฉันบ่ได้ฉีด
เออเขาก็บ่ได้เหตุ
เธอก็ป้องกันตัวเองนะแม่
เอาแล้วบัดนี้
เร็วเร็วๆ
มัน
เออ
อยู่น้ำกันบ่ได้เด้อแล้วนี่นะ
ความปลอดภัย
นางพาดลงโลด
กูผัดมาเห็นอะไร
ง่วย
กูอยู่ห้องกูดีๆผัดมาสู้ผัดมา
เถิบมา
ฮ่ามึง
ครั้งอีกแล้ว
อย่าเข้ามาอย่ามาใกล้ๆ
มึง
อยู่นางลงหันแล้วบ่ต้องแนวห้องดอก
คันว่าให้กูอยู่กันพันยังให้กูมาอยู่ใกล้สู้อีกอยู่
อืม
อยู่บนเนื้อน้อยอย่าบอก
อ้าว อยู่กับมันกันเลยกระซุ่มมันกันแล้ว เดี๋ยวสิพาบักกะบกสู้กิน
หากินแล้วฮะลืมเกะ
เอาหลานมากินหมด อย่าติง
อยู่เงินหน่อย
ก็ครั้งช่วงโควิดนะพี่น้องเขาต้องระมัดระวังในช่วงเนี่ยพี่น้อง
เอาบอแมนหยังตู้เฮาน่ะบ่ทันได้ฉีดเนาะ
แม่น สมมติเขาบ่ทันได้ฉีดนะต้องระวังส่วนคนที่ฉีดก็ต้องแยกไว้หั่นนะพี่น้อง
ต้อง ต้องแยกผู้ฉีดผู้บ่ฉีด
ต้องแยกไว้แม่น
บ่ได้ให้อยู่ร่วมกัน
กูว่าสู้ผู้บริฉีดนั่นแหล้วก็ไปอยู่หม่องนะเขาจะให้กูเข้ามาอยู่ผู้เดียวกู
มันน้อยเข้าบ่ได้
เอาป้อนออกมาปากนะ ปากมานะ
ใกล้ใกล้อย่างนี้
เอามาใกล้ๆที่ล่ะ
อืม
อืมป้องกันไว้ก่อน
ต้องช่วงนี้ต้องพยายาม save ตัวเองนะครับ
โอ้ย มาบกหน้าวบ่
เออมันเน่าก็ต้องถ้ามัน
จักแล้ว มันออกมาจากปากงูอะ
เนาะฉันชิวามันกระบอกมันออกมาแต่ปากงัวนะพี่น้อง
ชูบ่เคยให้กูแนวนี้บ่สู้ฉันว่าฉันคือไปอยู่เตียงผู้เดียวฉันก็ได้แหละเธอ
บอบอบอ
บออยู่หันแหละ
มันบ่ปลอดภัย
นางลงอีกเจ็บๆอ่ะ
นั่งกับแจกจังได้ล่ะที่ดินอยู่นี่นะชุกกระบอกเอาหยังมาปลูกให้กูนั่ง
เน่า สิปูเห็นหยางนางลงโลดเป็นเป็นหนึ่งมันเป็นเป็นหนึ่ง
บ่เด้อค่ะ
เดี๋ยวสิป้าปากกระบอกให้กิน
โอ้ย จะไม่เห็นฉันจังจี
มือเฮ็ดจังใดนางอยู่หันแล้ว
เนี่ย
อย่าบ้าวลายโอ๊ย
ต้องพยายาม save ตัวเองนะช่วงเนี้ยพี่น้องเพราะว่า
แต่ตอนฉันมาหาอันเมยซีมาหาตอนนั้นกับข่าวค้างนั่นนี่แหละ
โอ
อัน้นั้นเราไม่ได้ฉีดยาวัคซีนเลยเนาะเธอเราไม่ได้ฉีดวัคซีนเนาะ
วันนี้
เอามาเนี่ยก็เธอสี่ผู้เดียวเลยกะ
อันฉันฉีดแล้วพระเจ้าฉันเข่าในคุกกระซุ่ม
อามิง
บริเน่าติ
บ่มีหยังล่ะพี่น้องคาสิพามากระบอกให้บ่าวหมิงกิน
แม่นพี่น้องได้กิน
บ่มีแนวต้อนรับได้ล่ะ
ได้กินมากระบอกก็มีแห้งเลยพี่น้อง
แผนของมันนะมันอยากนั่งจีบผู้บ่าว
นางอยู่หันหามออกมาไปหาคุมไว้ด้วยบิ๊กบอย
ให้ให้พี่
อย่าให้นางเล่นหลอดออกมาได้
คุมไว้พี่น้อง
บิ๊ก
ป้าลุงซีสิพาบักกระบอกไปกินนะ
บิ๊กลูกหลาช่วยแม่ในลูกหลา
อือฮึอย่าไปอีตนเถอะ
อ้าว
พอพอตอนนั้น
บ่แม่น
ปักบิ๊กเอ้ย
บ่
กูสิตัดมึงออกจากกล่องมรดก
บ่แม่น
หาไม้มาเต็งไว้เด้อ
อืม
อืมน้องเอ้ย
อยู่หันแล้ว
เล่นอันนั้นก็กี่โกงเขาเนาะ
เนาะ
เนาะ
ไอ้โก่งบอย เปิดซะบอย
อันเพิ่นเอา
อยู่หันแล้วจบคลิปปุจังออก
บอย เปิดบอย
อืม
แซ่บ
มากินน้ำชมน้ำกันพี่น้อง เออเอ้ยน้ำแข็ง
มึงให้กูเข้าไหมไอ้เจ๊กูสิขึ้นไปอยู่เทิงก็ได้ดอก
บอมันสิเกินคั่วหมูอยู่ในกระซุ่มนั่นแหละ ของขัง
แม่น
ของขังได้หั่นนะ
ช่วงนี้เขากักตัวอยู่พี่น้องเพราะว่าช่วงนี้โควิดกำลังระบาดอยู่แถวบ้านก็เลยต้องพยายาม save ตัวเองไว้คนที่ฉีดวัคซีนก็
ต้องอยู่ในกระซุ่ม
ต้องอยู่ในกระซุมเออ
แม่นได้
ต้องอยู่ในกระซุม
นั่ง
โอ้ย กูบ่น่าเอาของขลังมาเลย
ของขลังอะ
เอาค้างตัวเอง
ช่างเลย
เอาขีดตัวกับมีอันนี้ก็ได้
โอ้คนมีของขลังเลยนี่เนาะพี่น้อง
ฉันมีของขลังค่ะ
มาเป็นญาติอะไร
ฉันบริยานหยังค่ะ ฉันมีของขลังเลยพอแหง
โอ้ยยังเขามาได้วะ
โควิดฉันก็บริยานค่ะ
เอาไว้แก่ให้แก่ให้ปลาเจี๊ยบ
อืม
เพราะฉันมีของขลังแล้วจ้ะเบิ่งในพี่น้องเอ้ยมันตีนเหยียบไว้ค่ะบ่ให้ฉันออกนะ
กินนะ จบคลิปพุ่นแหล้วโทษฐานแต่มื้อนั้นเธอก็ยังบ่ให้ฉันออก
อืม
เอาแล้ว
ฉันอยากออกเธอก็ยังบ่อยากให้ออก
เอาเอาป่อนเจ๊เจี๊ยบแน่วันนี้
แน่ๆ
เออ เบิ้งสิป่อนเจ๊เจี๊ยบ
ป้อนแน่ป้อนแล้วแน่แล้วเท้าแล้วเราออกมาบ่ได้
โอ้ยเอาเบิดนายหน่วยปะนี่เธอบ่ต้องมาป้อนฉันดอกคันแบบนั้นน่ะ
เอา ก็ก็ก็เดี๋ยวนี่มันมันแกะแกะแล้วเดี๋ยวนี้นะ
บ่
แห่น่ะบ่ได้บ่
บ่
อืม
โอ้ยฉันน่ะตัดผมให้หลานฉันก็บ่ทันแล้วอยู่เธอเบิ่งแหน่
อย่างนั้น
เธอก็สิมาค้างฉันว่าเฮ็ดหยัง
ประเทศไทยนั่นแหละขี้ร้ายเนาะเฮ็ดเนาะ
อืม เนาะ
อืมข้างเมียนนั่นแหละ
อืมเฮ็ดให้คืออยากตายตัดผมกับพี่น้องเอ้ยหัวลายกับกายอยู่ลานน่ะ
อืม อืม
โพดโพ
เอาตอนตอนตอนนั้นมันมีเศษผมแล้วมันบ่เห็นเธอ
สิกล้าไปใช้เนาะขนาดนี้เลยเฮ็ด
จะให้ปีนมาดูหำโอ้ยพี่น้องเอ้ย
เบิ่งงอน
สมควรค้างมันไว้เนาะ
สมควรที่จะขังแหละล่ะ
ลงโทษ
ลงโทษ
นี่คือบทลงโทษ ตัดผมให้ร้านกับบอกเกี้ยงปนาอัปปีซาลอนว่าสัน
เบอร์ อปีซาลอนปนะ
อัปปีจริงๆ
เปิดทางเสริมถวยนะ
เออ
โอ้เนาะ
ฝีมือบ่ได้เรื่องเลย
กะกะกะสมกับชื่อดีล่ะ
หัวน้องบิ๊กไล่ว่าแมนเป็นคลื่นเป็นคลื่นอยู่คลื่นทะเลนี่
แต่ว่าน้องบอยบ่ได้ไล่เด้ล่ะ
อ้าว
นั่นแน่เบิ่งแน่หัวได้นะประเทศให้บิ๊กเพิ่น
น่ะ อืม
บ่แพงบ่
อืม
บ่แพงบิ๊ก
โอ้ยกระบะบิ๊ก
ทน
คือเฮ็ดตรงนั้นก็บิ๊กโอ้ย
แพงแต่บอย
กินนี่มากระบอกนี่
กินหา
โอ้ยเปลือกมันก็มาให้ฉัน
คือบ่เอาแบบนี้ห้อยง่วง
บอย
อืม
เปิดบอย
บ่นะ
อืม
โอ้ย
โอ้ยอิหยังนี่สิแกให้กินนี่
บิ๊กเปิดให้แม่ในอยละ
จะ
เอา
อืมอืม
จะจะตัดเอาออกจากกองมรดก
แล้วแล้วอ้าปาก
เดี๋ยวจะเอา
เลย
อ้าเอามาเดลินมา
มรดกอ่ะ
ไปว่ามึงจะเอาให้กูกินดีๆยีป๊อบ
นี่โอ้ยกระบาบเลยเห็นว่าอะไร
ของเฮาบ่หิวน้ำบ่หิวน้ำบ่
นี่ เฮ็ดกระบาบเจ๊นะพี่น้อง
อืมขันอยากกินน้ำกัน
บ้า
กุ๊ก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 
พี่ป้อนมานะพี่
บ่นี่ก็ได้
มันบอนะเฮ้ยมันสิเข่ารู้ด่างกู
โอ้ย ก็อ้าปากดิล่ะ
อ้าปากก็ไม่สิเข่าได้จังไดบ่กูต้องแงนคือจังสิมึงเกือบ
เออ
เอา
มึงบอกกูบ่มั่นใจมึงมึงมาแกล้งกู
โว้ยเลย อาปากดีๆมา
เมื่อวานมึงก็แกล้งกูแล้วเทื่อนึง
มันคอยเซ็กซี่ได้
เจ๊มาบ้างนี่
บ่
ไว้ไว้ไว้ดีเฮ็ดคือเจ๊อัน
น่ะดิน่ะก็แค่แล้วเดี๋ยวอยากกินน้ำแล้วบัดนี้แค่แล้วก็อยากกินน้ำ
อะ
เลือกกินน้ำลองลงมาหน่อยเร็ว
สู้สู้ให้กูเป็นอิหยังกูเป็นคนไหน
เอา
เอานะมันแค่นนะเด้
บักหลานทรยศ
เอานี่
บ่เกี่ยว
เจ้าตัดอันเราออกจากกองมรดกเลย
เหยียบไว้เด้อจะให้ออกคัก
บอย
<laughs>
เฮาอยู่เรื่องกันได้บอย
อยู่ก็อยู่และตอนเล่นนั่นนะกะอยู่กับมันนี่ที่ไม่เลยเด้
เขาแพ้แล้วเขาหาเรื่องอันแกล้งเฮาน่ะบอย
เข้าแบงผักเลยเด้
เปิดบอย
หมิงแกให้เขากินแน่
ได้ได้ได้นี่เด้อก็สิป้อนเด้อล่ะเด้อ
ท่อนบ่
แม่นโอ้ย
บอยบอยบอยเปิดบอย
โอ้ย
โอ้ยหมุนมาแหละเขาแกกินเองซะ
บ่
ตอนนั่งเท้าบ่
มาดีๆล่ะ
กูบ่ว่ามึงกูแล้ว
โอ้ยเจ๊อาม
กูเครียดเลยเด้อ
ยังไงล่ะยังไงล่ะ
มันน่าเห็นอยู่มีมัน
เห็นยัง
กูเครียดแล้ว
ไก่ผูมันอยากซ้ำไก่แม่ โอ้ยไก่แม่ห้ายังมาเล่นโตตายแท้ไก่แม่มันบ่หื้นขี่บ้า
เออเออเออ
ไก่แม่บ้านเธอที่เอิงอีเอ้ยเอิก
ไก่ผูมันสิคัน ไก่แม่น่ะค้างไว้ เขาเอาไก่แม่มาซ้ำ
เยอะ
เสียออกเป็นตัวเลยมันบอกว่า
บอมันต้องไก่เฮียจ้าได้ยินไม่ว่า
สัว
เสียง
กูอยากออก
เอาไก่คือว่าเป็น
ใครก็เป็น
ชุดสิเปิดดีๆชุดสิให้กูเปิด
นี่นะไก่ผูมันหาวเหยื่อมาล่ออยู่นี่
บ้า ชูเบิร์ด
เสียออกเป็นตัวเลย
ชูเบิร์ดแนวเล่นหรือบ่ซูบะถามสุดเลย
เล่นยังไม่ได้เล่นเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ๋ยไม่ได้เล่นได้เลยนะเอาอีหลีได้หลักค้างไว้
เอาลีน่ะ
เธอก็กักโตวไง
กักบ้าบ่ฉันฉีดวัคซีนแล้ว
ก็ฉีดวัคซีนมาก็ต้องกักตัวพักผ่อนไงเออ
ไม่เอา ฉันไม่กัก
พักผ่อนอยู่ในกรงนี่แหละเออห้ามออกมา
เปิดเดี๋ยวนี้
กระตากเด้อกระตากเด้อ เอาไก่แม่ลองขันมึงดู
อยากจะพูด
ไก่มันนี่ มันเชื่องได้พี่น้องเอ้ยมันมันหูความโคนบอกให้เฮ็ดอะไรมันก็เฮ็ด
แล้วมึงสิเปิดกูยังกูเฮ็ดบ่ได้
ยังบ่ทันปึกยันมันไปเฮาก็เอามาใหม่ไก่เอามาเลี้ยงใหม่เฮาก็ตัดหางยันมันนั่นไปเฮือนอื่น
มันสิมีเงินในฉันไม่ตะทงนะนี่
คำๆจังสิ คำๆเลยสิปล่อยขึ้นโลกเลย เบิ่งอย่า
เร็วๆกวนหน่อยคิด
อย่าฟ้าวบ่ทันได้จบคลิป
อ้าว
บ่แม่กวนหน่อยกินอะไรอยู่เอามา
โอ้ยห้ามเลยสิเท่านั้น
เปิดเปิด
อิหยัง
พี่ป้อนนี่นะมาเบิ่ง
อยู่ในหันแหละสบายก็ได้
ฉันปวดแอว
อ่ามาเบิ่งมาเบิ่งค่อยค่อยที่ป้อนเจ้าเด้อเจ้มามาอันดีๆนี่ล่ะทำผู้ส้มเบิ่งอยู่นี่นะอ่าเอาไว้อาปากขึ้นพี่ป้องเทิงพี่ล่ะ
นั่ง มึงถือหมากกระบอกในมันอยู่ห่างเกวนอยู่บ้ามึงอยาคุณรู้ฉันแล้ว
โมเมนต์เฮ้ย
ชอบแต่จะแกล้งฉันพี่น้องเขาแกล้งฉันน่ะ
บ่ค่อยเว้าอีหลีโมเมนต์คนแนวนั้นเจ้
นี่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 นั่นนั่นเอาเบิ้งแบะแบะมือ
เออเอาเอาเอาออกบ้าน
เอา
อีนั่นถือไว้
เอาดิเอาดิโอ้
กูเห็น
ย
จะเป็นมึงแซ่นโลอีหาท่ามึง
อันถือถือเขาแกล้งจนเซียนเลย ถือเขาอัน
ไอ้ายของไผอันนี้น่ะ
ของเจ้าอะไร
ตะก้อยบ่ได้สิแตกออกมือเจ้าน่ะ
ถือเขาแกล้งจนเซียนเลยพี่น้องเอ้ย
นางซีนล่ะ
เร็วๆเปิดเปิดมาเอาเนี่ยออก
กะเพรา
อ๋อ
จะจบคลิปพูดแล้ว
ฉันโหลดแล้วแล้ว
จักหน้อย
เนาะ
อดเอาอดเอานั่นกับ
เนี่ยสิจบคลิปแล้วล่ะ
นั่นก็ครบเลยล่ะนั่นก็ครบสิบสี่ชั่วโมง
อู้แขนเป็นบาปเธอ
อืม
ตัน
เจ๊สิพาปากกระโปกสู่กินนี่แหละสิพาลงไปเลาะทงบ่ล่ะมื้อนี้ไปตึกแหบ่
ไปสิพาไปอยู่
โดดีดงโดดีดงพี่น้อง
ไปบ่บ่เมง
ไป
ไปเลาะทุ่งอีกแล้วค่ะพี่น้อง
อุ้ยตัวนี้แซ่บอุ้ยตัวนี้
ไป ออกจากกระซุ่มให้มันได้ก็ยังไป
เปิดที่ลูกหลานคำแพงโอ้ย
เนี่ยออกบ่
อืมตัวนี้อร่อยอ่ะ
ปิ๊กระวังมันถือมือเด้อ
มาให้ลูกมา
ยิ้มออกหนึ่ง
นี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศอยู่เทียงไห่เทียงนาของเจเจี๊ยบก็ได้
เย็นวอยๆลมพัดหมอยวีวีพัดดีโบกโบกค่ะ
อยู่ในวอย เนาะ พยายาม save ตัวเองเด้อพี่น้องอยู่ทางใดกาดูแลสุขภาพเนี่ยเด้อ
เนี่ยเอาเบิ่งเจ๊เจี๊ยบเป็นตัวอย่างพี่น้องเพิ่น
อืม เนาะ
save เจ้าของ
save เจ้าของนะ
เพิ่นบ่ยอมออกจากกระซุ่มเลยอยากเอาออกเพิ่นก็บ่ออกค่ะ
ชุดสิปล่อยกูสิบ่ปล่อยอ่ะกูถามดูดีๆอ่ะอ่ะชุดสิชุดสิเปิดหรือบ่เปิด
เออ นี่ อยู่ในหันน่ะเดี๋ยวก็ได้กินนี่
อืม จะกินหยังก็ได้กิน
เดลีนออกมาบ่ให้ใส่มือ
บ่ บ่เอาเอา
โอ้ยสิป้อนกะ มันสิตกดิน
แล้วมันมันนำให้นี่น้ำแกง
น่ะจักซำใดแล้วความหักความแพงน่ะ
เนาะ
เอาน้ำใส่บ่
อยู่ในหันกะป้อน
บ่ เออจำแกงให้หนึ่ง
นี่ตกแหละ
ความมักความเพลงไงเนาะ
อืมอืมหมดแล้วมั้งอิหยังเจพอลล่าได้ข่าวว่าเจพอลล่ามาติ
แม่นเจพอล่าเพิ่นมาหาเจอำมาลามื้อนี้พี่น้อง
เปิดแล้วแล้วกูสิไปคอนเสิร์ต
เดี๋ยวสิจัดคอนเสิร์ตบ่นี่นะ
ไปคอนเสิร์ตนี้อีกเลย
อ้าว
คอนเสิร์ตอยู่บ้านพอละเอ้ยบ้านเยี่ยมลา
อ๋ออุตส่าห์บอกว่างดแล้วเนาะผัดไปอีกเลย
มันงดบ่ได้ดอก
งดบ่ได้ดอก
ชุดสิเปิดหรือบ่เปิด
บอเปิด
บ่เปิดแม่นบ่
บอเปิดก็อยู่ฮะ
สมน้ำหน้า
ตด คนตดแตก
อะไรอ่ะ
เจ้าเจ้า
กูทิมระเบิดใจ
เจ้าคือเฮ็ดเอานั้น
ไม่แกล้ง ไม่แกล้ง เอ้า ต้นเป็นต้นน่าเกลียด
อ่ะกูบอกให้ซูเปิดดีๆซูเปอร์ย้ำเปิด
ต่อหน้าประชาซีพี่น้องเอ้ย
แน่
โอ้ย
เฮ้ยตดออกอันสาธารณะเออ
เอาเลยทง
บ่ไหวแล้วพี่น้องอาจิบัตเป็นเอาไปว่าจบไว้ซ้ำนี่ราคาคลิปนี้ก็ได้
พังเสียงเสียงตดพุ่นน่ะพี่น้องกินข้าวบ่แซ่บได้เดี๋ยวนี้นะให้มันกินข้าวอยู่ก็ได้
อืมน่าเกลียดเนาะพี่น้องเอ้ยเอาไปนว่าจบไว้ซ้ำ
โน
ฉันว่าดีๆเดี๋ยวเธอบนย้อมมานั่น
นี่แหละพี่น้องคลิปนี้ก็ได้
เปิดฉันได้ล่ะ
เจ้สีเราถ่ายคลิปน้องข่อยแล้วปวดตดแล้วยังแล่นไปตด
อืม
ก็ฉันบอกว่าเปิด เปิดฉันปวดโต๊ะเธอก็บอกกล้าว่านะอยู่ในคลิปเธอก็บอกว่าเปิดไม่สู้ทุได้เปิดหรือบ่เปิด บ้าเปิดบ่บอกให้เปิดเปิดเปิดก็บ่เปิดจะเถื่อกูก็เปิดออกแล้วแหละยากเนี้ย
ไปแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกพี่บ้าพี่บอกพวกนี้เด้อ
สวัสดีค่ะ
จะ
เพคะขอบคุณค่ะ
สบายดี